รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อเช้าได้เรียนเกี่ยวกับ พุทธศิลป์นะครับ เป็นการ วาดรูปที่เกี่ยวกับธรรมะครับ แล้วก็อธิบายรูปของเราครับ
วันนี้ตอนเช้าเรียนวาดรูปครับ แล้ววาดรูปเป็นแบบ แล้วก็อธิบายว่าเป็นเกี่ยวอะไรกับธรรมะครับ
ตอนเช้าได้เรียน วาดรูปครับ วาดรูปเกี่ยวกับแบบ ที่มัน วาดรูปให้มันลิงก์กับ ธรรมะอะครับ สมมุติว่าแบบบางคนก็วาดเรื่อง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แบบว่าคือเราไม่จำเป็นต้องเอาสิ่งที่เราเรียนมาจากที่นี่ก็ได้หมายความว่าคือเราเอาอะไรก็ได้ที่เราคิดว่ามันดีต่อเพื่อนที่เราจะเอาไปพูดครับ แล้วก็มาวาดเป็นภาพของเราแล้วอธิบายให้ฟังครับ
เพราะว่าชีวิตเรามี อะไรให้เลือกหลายอย่างเลยครับ แล้วก็เป็นแบบถนนแยกออกไป แล้วก็จะมีอุปสรรคแบบเนี้ยครับ ผมวาดรูปเป็นถนนแล้วก็มีทางไปหลาย ๆ ทางครับ เป็นเหมือนว่าเป็นเสมือนชีวิตเราอะครับ เป็นส่วนชีวิตเราแล้วเลือกไปทางไหนก็ได้ครับ
ผมวาดรูปเป็นเหมือนแบบ ไฟที่มันแบบลุกขึ้นมาครับ เปรียบเสมือนสมาธิอะครับ แล้วลมอะครับ ก็พยายามจะพัดสมาธินั้นนะครับ ลมเปรียบเสมือนมารแล้วก็แบบ กิเลสที่ทำให้เราเสียสมาธิอะครับแล้วทำให้เราไม่บรรลุอะครับ
ผมขอไม่ยกตัวอย่างอันที่ผมวาดนะผมจะยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือผมคิดว่าจะวาดแต่ผมวาดไม่ได้สองอันไม่ได้ผมก็เลยจะเล่าอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ก็เป็นเหมือนกับถนนนะครับแล้วเราเหมือนเป็นรถคันหนึ่งที่ขับบนถนนแต่ข้างทางมันก็มีแบบ อบายมุขหรือว่าแบบสถานที่บันเทิงต่างๆเพื่อแบบเป็นกิเลสให้ล่อเราไม่ให้เราไปถึงจุดหมายให้ทำเราไปช้าขึ้นหรือว่าทำให้เราสุดท้ายเราไม่ถึงเลยแต่ถ้าสมมุติเราเป็นคนมีสติแล้วแบบ หักห้ามใจตัวเองได้เราก็จะไปอยู่ที่จุดหมายและประสบความสำเร็จในชีวิตครับ
พอถึงช่วงบ่ายของวันนี้น้องๆรากแก้วก็ได้มีโอกาสฝึกทักษะการเลี้ยงไก่ โดยน้องๆจะได้เข้าไปปล่อยให้ไก่ในเล้าของทางธรรมสถานออกมาวิ่งเล่น และช่วยกันเก็บไข่ไก่อีกด้วยครับ บรรยากาศจะเป็นอย่างไร ลองไปชมกัน
ตอนบ่ายตอนแรกได้ไปดูไก่ครับ แล้วก็ไปแบบเก็บไข่ไก่ครับ แล้วก็ผมก็ได้อุ้มไก่ด้วยครับ หลายตัวเลยครับ
โอ้โห ท่าทางน้องๆ สนุกกันใหญ่เลยนะครับ พอปล่อยออกมาแล้วก็ต้องช่วยกันอุ้มไก่เข้าไปเก็บในเล้า เอาช่วยๆกัน คนละไม้คนละมือ ตอนน้องไก่เข้าเล้ากันเร็ว
ผมก็เข้าไปในบ้านไก่ครับ แล้วก็ ไปเก็บไข่ครับ แล้วก็อุ้มแล้วก็ไก่มันก็ออกมาหมดเลยอะครับ แล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็ต้องอุ้มไก่กลับเข้าไปในบ้านของมันนะครับ มันก็แออัดสำหรับไก่หน่อย แต่ก็เห็นแบบ ตัวอ้วนมากเลยครับ
พอหลังจากยืดเส้นยืดสายกับน้องไก่พอสมควรแล้ว น้องๆ ก็จะได้เข้าสู่ห้องเรียนพุทธศาสตร์ต่อไป ซึ่งในวันนี้น้องๆ จะได้สนุกไปกับการชมการสาธิต วิธีการดูแลความปลอดภัยภายในครัวเรือน โดยพี่ๆ เจ้าหน้าที่ชุดการเรียนรู้จากสถานีดับเพลิงบางกะปิครับ
วันนี้นะครับ พวกพี่ๆจากสถานีดับเพลิงบางกะปินะครับได้มีโอกาสมาสอนสามเณรในเรื่องของเหตุเพลิงไหม้นะครับอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันนะครับ เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นมาครับ สิ่งแรกที่เราจะทำนั่นก็คือเราจะแจ้งเหตุโดยการร้องตะโกนตะโกนดัง ๆ ว่า
ไฟไหม้
อีกรอบหนึ่งครับ ดัง ๆ สุดเสียงตะโกนดัง ๆ ว่า
ไฟไหม้
เยี่ยมมากนะครับ เราจำเป็นจะต้องตะโกนเมื่อเราเห็นเหตุเพลิงไหม้นะครับ เพื่อให้คนที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ได้มาช่วยกันดับเพลิงนั่นเอง วันนี้มีโอกาสนะครับได้มาให้ความรู้เบื้องต้นในเรื่องของการดับเพลิงนะครับ การหนีเอาตัวรอดเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นมาให้กับสามเณรนะครับธรรมสถาน wat praram9 ก็รู้สึกว่ายินดีนะครับที่มีโอกาสมาให้ความรู้ในเรื่องของดับเพลิงนะครับ เวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นปุ๊บแจ้งเหตุให้เป็นนะครับนะเป็นหน้าที่ของคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นมานะครับ รวมไปถึงในการใช้งานถังดับเพลิงนะครับ ขั้นตอนในการใช้งานถังดับเพลิงครับ4ขั้นตอน ดึงปลดกดสายฉีดถังดับเพลิงนะครับ แต่ถ้าเราดับไม่ได้เราจำเป็นต้องหนีออกจากที่เกิดเหตุนะครับนะการผจญเหตุผจญเพลิงจะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับ เพราะว่าเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นมาที่มันลุกลามใหญ่โตนะครับจำเป็นต้องใช้ชุดใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับการดับเพลิงขั้นต้นใช้ถังดับเพลิงเท่านั้นเองนะครับ รู้สึกว่ายินดีนะครับว่าที่นะครับน้องๆให้ความสนใจครับน้องๆสามเณรให้ความสนใจนะครับนะในเรื่องของการดับเพลิงเพราะว่าเพลิงไหม้นะครับเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวอาจจะเกิดเหตุขึ้นได้ทุกเมื่อทุกเวลาโดยที่เราไม่ได้เตรียมไว้ก่อนนะครับถือว่าน้องๆสามเณรนะครับให้ความสนใจอย่างดีเยี่ยมเลย
ย้อมผ้าจีวรอย่างเงี้ย สีด้วยน้ำฝาดสีอาจจะสี เหมือนเปลือกมังคุดอย่างเงี้ย
ครับ
หรือว่าแก่นขนุน
เปิดบางคน
ไปคั้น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 เอาไปต้มแล้วผ้าลงไปเรียกว่าย้อมจีวรด้วยสีน้ำฝาด ไม่ให้สีฉูดฉาดเกินไปแล้วก็ป้องกันขโมยด้วย
ครับ
ป้องกันไม่ให้มันเกิดความหลงไหลหรือว่าสีสวยงามเกินไป
เห็นมันมีชื่อสีอยู่นะครับสีล่าสี
อันนี้ปัจจุบันสมัยก่อนนี่มี จีวรก็มีสีแก่นขนุน
ครับ
คือ พระเจ้าตรัสว่า ผ้ากาสาวพัสคือผ้าย้อมด้วยน้ำฝาด
ครับ น้ำฝัน
น้ำฝาดก็คือน้ำที่มัน เหมือนกับเปลือกขนุนเนี่ยเปลือกมังคุดอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะมีสีไม่มาก
ครับ
ถ้าหากว่า ใช้สีมันฉูดฉาดเกินไป อ้าว มันก็จะหลงไหลในสีจีวร
ครับ
โอ้ จีวรสวยจังเลยโอ้สีแหมมันทำให้เกิดกิเลสอยากจะได้แย่งกันพระกับพระแย่งกันก็เลยเอาสีเศร้าหมองสีไม่สวยงามแล้วก็เวลาไปอยู่ในป่าอาจจะ
ครับ ก็ ครับ ครับ
เหมือนกับ จิ้งก่าอย่างเงี้ยจิ้งก่ามันกับอำพรางตัว
อืม ครับ
อาจจะมีเสือมีช้างมาเห็นโอ้สีจีวรฉูดฉาดมันตัวอะไรเนี่ยมัน
อืม
อาจจะเสือมาขบพระก็ได้เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็เลยให้สีมันกลมกลืนกับธรรมชาติมากที่สุด
ครับ ครับ แล้วจีวรเนี่ยมันทำมาจากอะไรเหรอครับ
ทำมาจากผ้าบางครั้งพระเนี่ย ไม่มีโรงงานน่ะ
ครับ
เมื่อไม่มีโรงงานผ้าก็ไม่มี
ครับ
ก็เลยไปชักบังสุกุลตามซากศพ
อ๋อ
หรือไปเก็บเอาตามกองขยะน่ะ
ครับ
เวลาคน โอ้ผ้านี้ไม่สวยงามมันสกปรก ก็เอาไปทิ้ง
ครับ
พระก็เดินไปบิณฑบาตโอ้ มีผ้านี่น่าจะทำเป็นจีวรได้ ก็เลยไปเอาตามกองหยักเยื่อหรือกองขยะ
ครับ ครับ
หรือไม่ คนอินเดียเขาเวลาคนตายเนี่ยเขาจะห่อผ้าหลาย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 สีอ่ะ
ครับ
ทีนี้ พระเห็นเอาไปทิ้งเขาไม่ฝังกัน
ครับ
เขาจะไปวางไว้ ที่ริมแม่น้ำคงคา
ครับอ๋อไม่นะ
พระก็บอกว่าโอ้อาตมาขอชักบังสุกุลได้ไหมผ้ามันเปื้อนเลือดเปื้อนฝุ่นเนี่ยอาตมาจะไปทำจีวร
ครับ
อ้าว ถ้าพระคุณเจ้าอยากได้เชิญเลยนิมนต์เลยพระก็เลยไปซักเอาบังสุกุลผ้าเปื้อนฝุ่นเขาว่าผ้าบังสุกุลแปลว่าผ้าเปื้อนฝุ่นเปื้อนเลือด
ครับ อืมครับ
พระได้มาแล้วก็มาซัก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 แล้วมาย้อมใหม่ย้อมด้วยสี
ครับ ครับ
น้ำที่มันฝาดฝาดอ่ะเอาเปลือกไม้เอาผลไม้
ครับ ครับ
ที่ต้องไปตำอ่ะตำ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 
ปั่นปั่น
แล้วก็ไป กรองเอาน้ำแล้วก็ผ้าที่มาจาก
ครับ
ซากศพต่างๆน่ะเอาไปย้อมใหม่เพื่อให้สีมันเศร้าหมองไม่เกิดความสวยงามนี่เรียกว่าผ้ากาสาวพัส ผ้าย้อมด้วยน้ำฝาด
ครับ แล้วทำไมจีวรแต่ละวัดถึงไม่ค่อยเหมือนกันล่ะครับ
มาถึงปัจจุบันนี้ โรงงานเขาทำได้ไม่ต้องย้อม
ครับ
ก็เลยมีสีต่างๆขึ้นมามากมาย
ครับ
ก็เป็นยุคสมัยนะ
ครับ
ยุคสมัยเขา ทำโรงงานขึ้นมาก็เลยอยากจะให้พระใส่จีวรดีๆ
ครับ
ก็เลย ใส่สีโน่นสีนี่แต่จริงๆแล้วพระเจ้าให้พระเนี่ยใช้สีจีวรที่คล้ำๆหน่อยๆ
ครับ
ไม่ให้สุดฉาดอย่างสีเหลืองก็เหลืองเกินไปแดงก็แดงเกินไปชมพูก็ชมพูเกินไปเนี่ยถ้าใส่อย่างนี้มันก็ไม่ต่างจากฆราวาส
ครับ ครับ
จริงๆนะการใส่จีวรเนี่ยเพื่อปกปิดร่างกายป้องกันฝุ่นป้องกันความไม่สวยงามของร่างกายเนี่ยป้องกันยุงป้องกันแมลงเวลาไปนั่งสมาธิ
ครับ ครับ
ก็คุมได้
ครับ
เวลาไปบิณฑบาตก็ใส่จีวรเพื่อไม่ให้ดูอุจจาตาร่างกายของเรามันไม่สวยงามหรอก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็เลยให้พระสงฆ์เนี่ยใช้จีวร
ครับ
แบบสีเศร้าหมองเป็นหลัก
ครับ
มีอะไรอีกไหม
สุดท้ายแล้ววิธีนุ่งจีวรมีกี่แบบแล้วครับผมรู้สึกว่าน่าจะมีสองแบบนะครับ
นุ่งจีวร
หรือเปล่า
อ๋ออันนี้มันยุคใหม่แต่ยุคของพระพุทธเจ้าก็มีแบบเดียวก็ผ้าพาด
ครับ ครับ
แล้วก็มีผ้าสังฆาผ้าสังฆาก็ได้กล่าวไปแล้วก็คือ
ครับ
ผ้าเอาไว้
พาดบ่า
ห่ม เอาไว้แทนหมอนหนุนหัว
ครับ
เวลามันหนาวเมื่อก่อนมันหนาวไม่มีผ้าห่มก็ต้องใช้จีวร
ครับ
และอีกอย่างพระพุทธเจ้าไม่ต้องการให้มีสัมภาระเยอะเพราะว่าพระเนี่ย
ครับ
ไปเดินธุดงค์
โอ้ครับ
เพื่อไม่ให้ติดสถานที่
ครับ
เมื่อไม่ติดสถานที่ก็ต้องออกเดินธุดงค์ก็มีผ้าสามผืนนี่ผ้าสบงผ้าจีวรและผ้าสังฆาติเท่านี้เดินไป
ครับ
ถ้าหากว่ามีเยอะๆก็พลุงพลังแบกไปโอ้ยของหนักเยอะแยะ อันนี้ก็เป็นเหตุให้
ครับ
ไม่สะดวก พระพุทธเจ้าจึงให้พระสงฆ์เนี่ยใช้จีวรแค่สามผืนพอแล้วใช้จีวรสามผืนเพราะฉะนั้นเรื่องสีก็เหมือนกันเรื่องการครองจีวรก็เหมือนกัน ไม่ต้องให้มันหลากหลาย เอามันไม่มีแขนไม่มีสวมแขนนะพาดบ่าก็ใช้ได้แล้ว
ครับ
เพื่อให้มันสะดวก
ครับ
ไม่ต้องกังวลเวลาครองจีวรก็ต้องมีสติจับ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 อ๋อมีสติพาด ตอนนี้พาดจีวรนะพาดสังฆานะแล้วก็เดินไปอย่างผู้สำรวมเพื่อให้
ครับ ครับ
ใช้จีวรก็ระมัดระวังเดินก็ระมัดระวัง
ครับ ครับ
อันนี้ปลูกฝังว่าแม้สีจีวรก็ต้องไม่ฉูดฉาด
ครับ
ไม่ให้เป็นที่ หมายปองของคนโจรอ่ะ
โจร
ถ้าหากว่าโจรเห็นโอ้ยผ้าสวยจังเลยอุ้ยเนื้อก็ดีมาขโมยไปยุ่งใหญ่ทีเนี่ยเพราะนั้นการตัดเย็บจีวรก็เอาแบบผืนนาของมคธ
ครับ หน้าปล้น ครับ โอ้โห ครับ
ทำเป็นตาเป็นตาเหมือนตาบักฮอตเนี่ยตาบักลูกอ่ะ
ครับ
ลักษณะนั้นโยมมาเห็นอุ้ย มันมีรอยผุรอยปะเยอะแยะไม่น่าจะไปทำไม่น่าจะไปทำเสื้อผ้าได้โยมก็ไม่เอาแล้วลักษณะนี้คือให้เรียบง่าย
ครับ ครับ
ใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับ
นี่คือจีวร
โรงมหรสพทางวิญญาณด้วยนะคะโรงมหรสพทางวิญญาณเป็นที่จัดแสดงทั้งภาพปริศนาธรรมภาพหินสลักที่เรานำมาจัดทำเป็นภาพปูนปั้นนะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดก็จัดอยู่ในตู้ทั้งหมด3ตู้แล้วก็มี เครื่องฉายสไลด์ซึ่งเราวางไว้ด้านนอกตู้ค่ะให้ได้สัมผัสให้ได้มองเห็นซึ่งท่านสามเณรเนี่ยให้ความสนใจมากแล้วก็ไม่ คือเคลื่อนต่อไปข้างหน้า โดยที่ว่าแบบกระตือรือร้นมากอะค่ะ
<laughs> ห้องภาพนี้นะคะเป็นภาพที่ชื่อว่าภาพแจกดวงตา ที่แจกดวงตานี่ไม่ได้แจกตาเนื้อแต่แจกตาที่สามหมายความว่า ตาที่เป็นตารู้อะค่ะตาปัญญาเมื่อจะแจกตาปัญญาเนี่ยจะต้องทำอย่างไรจะเห็นว่าภาพนี้ค่ะมีการยื่นแจกดวงตาให้นะคะแล้วก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งหันหลังเขาไม่รับนะคะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นคนกลุ่มที่ตั้งใจรับตั้งใจรับก็คือ เอามือมารองรับนะคะแล้วก็เอาไปใส่ไว้ที่ตรงศีรษะตัวเองแล้วก็สวมมันหมายความว่าเมื่อเขาเรียนรู้อะค่ะแล้วเขาก็ลงมือปฏิบัติเขาจะได้รับผลของการปฏิบัติ แท้ที่จริงที่เราเห็นเป็น3คนแท้ที่จริงคือคนคนเดียว คนคนเดียวซึ่งมีพฤติกรรมเพียงแค่เรียนรู้ให้ถูกให้ตรงเหมือนรากแก้วแล้วก็ลงมือปฏิบัติเหมือนรากฝอยที่ดูดซึมอาหารไปเลี้ยงลำต้นให้เติบโตแล้วได้รับผลคือแตกกิ่งก้านสาขาและออกมาเป็นดอกใบผลนะคะก็จะเป็นเรียกว่ามรรคผลนิพพาน ก็ภาพที่เราจะเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะคะเป็นภาพพระอวโลกิเตศวร
ไม่รู้คุณเลยนะแล้วตอบแทนคุณ
ครับ อืม
หรือบางทีตอบแทนคุณผิด เช่น มีคน ช่วยให้พ้นจาก ทุจริตทำทุจริต
อืมครับ
แต่มีคนช่วยให้พ้นจากทุจริตก็เลยตอบแทนคุณด้วย ทรัพย์สินเงินทอง
อืม
เบี้ยบ้ายลายทางไปเรื่อยๆนะ
ครับ
สินบน
ครับ
อย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นกตัญญูกตเวทีไม่ได้เป็นเครื่องหมายของคนดี
ครับ
ไม่ใช่นิมิตตังสาธุรูปานัง
อืม
นะเพราะว่าไอ้นี่ คือคุณทำผิดมีคนช่วยให้คุณพ้นผิด
ครับ
คุณก็เลยเอาเงินไปให้เขา
ครับ
ตอบแทนด้วยสินบน อันนี้ไม่ใช่
ครับ
นะไม่ใช่เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจเรื่องกตัญญูกตเวทีนิดหนึ่ง
อืมครับนี้โดยสรุปว่านิมิตที่เราทราบ ในวันนี้ก็แบ่งเป็น2อันหลักๆใช่ไหมครับ
อือฮึ
อันหนึ่งก็คือเป็นนิมิตที่เกิดขึ้นมาจากความคิดจิตใจ
ใช่
ซึ่งอันนั้นถือว่าเป็น
มโน
มโนหรือว่าเป็นเรียกว่านามธรรมใช่ไหมครับเป็นสิ่งที่เราจับต้องไม่ได้แต่ว่าเกิดขึ้นในความคิดในจิตใจของเรานะครับอันนี้ส่วนหนึ่งอีกอันหนึ่งเป็นนิมิตที่เป็นรูปธรรมใช่ไหมครับ
อือฮึ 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 อือฮึ
ที่ท่านเจ้าคุณได้อธิบายไปแล้วว่าเป็นสัญลักษณ์ของอาณาเขตบอกเขตว่ามีเขตอยู่ตรงนี้นะครับอย่างเช่นฝังลูกนิมิตปิดทองฝังลูกนิมิตที่เราเห็นกันก็เป็นลูกกลมๆเป็นลูกหินตั้งไว้
อันที่สามก็เป็นพฤติกรรม
แล้ว ครับ อันที่3เป็นพฤติกรรมนะครับเป็นพฤติกรรมที่เรา ทำตอบแทนที่ท่านคุณได้บอกว่าคนกตัญญูกตเวทีเนี่ยเป็นการทำตอบแทนเป็นเครื่องหมายของคนดีนะครับ เพิ่มเติมอีกอันหนึ่งครับมีคำถามถามมาครับถามบ่อยเลยว่าเอ๊ะ ไอ้ปิดทองลูกนิมิตนี่มันมีอานิสงส์ได้บุญยังไงทำไมเขานิยมติดกันเห็นป้ายตามสี่แยกตามวัดตามอะไรนะครับ วันนี้ ทำแล้วได้อะไรครับท่านอาจารย์ครับ
<laughs> ปิดทองเหรอปิดทองก็น่าจะเป็นประเพณีนะ
ครับ ครับ
ไม่ได้มีในพระธรรมวินัยอะไร
อืม
พระพุทธเจ้าเองก็ไม่ได้บัญญัติเอาไว้ เรื่องเหล่านี้ในสมัยพุทธกาลก็คงจะไม่มีพิธีนี้หรอกแต่ว่าคนไทยนิยม
ครับ อืม โอ้ครับครับ
เจออะไรไม่ได้ปิดทองปิดทองอย่างเดียวหลวงปู่หลวงพ่อ
ครับ ครับ
ตายไปแล้ว แห้งไม่เน่าเอามาปิดทอง
ครับ
อย่างท่านพระครูเนี่ยถ้าสมมติว่ามรณภาพแล้วตัวแห้ง
ครับ
นะไม่เน่าเนี่ยไม่แน่
ครับ ไม่แน่นะครับ
ปิดแน่ๆเลยปิดทองทั้งตัวเหลือง
อืม ผมยังไม่ไปถึงขั้นนั้นเขายังมาปิดแล้ว
นั่น
อ๋อทุกวันนี้ก็มาปิดแล้วนะครับ
เห็นไหม คนก็เริ่มปิดทองแล้วต้อง
มาปิด
ก็เตรียมไว้แล้ว
วิธีแก้ไขก็คือว่าปิดประตูใช่ไหม
อ่า
ครับ
อืม
เนี่ย
เริ่มเป็นธรรมเนียมนะครับ
มันเป็นประเพณีที่คนไทย
ครับ ครับ
ก็มีชาติที่ปิดทองนะก็มีชาติ
ครับ ไทย
ไทยพม่านี่โอ้โห
พม่านะฮะ พม่านี่ชอบมากนะไอ้ชเวดากองคือเจดีย์ทองคำ
ชอบมาก คือเราไม่สามารถที่จะหล่อพระทองคำได้
ครับ
เรานิยมยกย่องเพราะว่าเราเป็นดินแดนสุวรรณภูมิ
ครับ
อืม
สุวรรณก็แปลว่าทอง
ทองครับผม
หรือว่าชเวดากองก็คือทอง
ครับชเวก็แปลว่าทอง ดากองแปลว่าเจดีย์
เจดีย์หรือคำว่าสวยสวยก็มาจากสุวรรณนะ
ครับ
อืม
สวยนี่ก็แปลว่าทองเรานิยมพวกนี้มาก
ครับ
เราก็เลยเอาทองเนี่ยไปปิดทุกคนทุกแห่ง
อืม
เพื่อให้มองดูพระพุทธรูปหล่อทองเหลืองแต่ว่าปิดทองนี่เป็นไง
ครับ
อารามเป็นทองคำไปเลย
อืม
เรานิยมอย่างนั้นแล้วก็ปิดลูกนิมิตด้วยได้บุญเป็นความเชื่อนะของพวกนี้
ครับ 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 โอ้ครับกราบนมัสการครับกราบขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ได้เมตตามาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับสรุปแล้วนิมิตก็มีอยู่3ความหมายนะครับที่เราได้เข้าใจกันเป็นนามธรรมเป็นรูปธรรมแล้วก็เป็นการปฏิบัตินะครับเราทราบแค่นี้แล้วก็คงจะเข้าใจและก็สามารถที่จะนำเรื่องของนิมิตนั้นไปใช้ปฏิบัติให้ถูกต้องในชีวิตของเราได้นะครับวันนี้น่าเสียดายเวลาหมดลงแล้วไม่เป็นไรครับเรายังมีรายการ ธรรมะแบบนี้อยู่ตลอดนะครับยังมีการสนทนาธรรมยังมีหัวข้อธรรมที่น่าสนใจก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันครับวันนี้ธรรมะสวัสดีครับ
ในอารมณ์ของคนเราเนี่ยมันมีความลับแบบว่าอยู่เสมอๆเลย สำหรับเล่มนี้เนี่ยไอชื่นชอบเพราะว่า อ่านง่ายค่ะไม่เหมือนหนังสือธรรมะที่แบบว่ารู้สึกเข้าใจยากหรืออะไรนี้เป็นใช้คำพูดที่แบบอ่านได้ง่ายๆแล้วก็ หัวข้อหนึ่งเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ 2-3 หน้าคือเป็นเรื่องที่อ่านได้ตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่มันจะดีมากเลยถ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผู้ใหญ่อ่านให้เด็กฟังค่ะเพราะว่าเป็นคำพูดที่ไม่ได้เข้าใจยากอะไร